สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูรีวิวนะครับ Saramonic Blink ห้าร้อย ProX B สอง นะครับผมตัวนี้จะเป็นไมค์ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Saramonic เขาเลยนะครับโดยอุปกรณ์ในกล่องนะที่ให้มานะครับก็จะมีประมาณนี้นะมีสาย ยู เอส บี มีสายเสียบกับไมค์นะครับแล้วก็มีไมค์ตัวยาวๆตัวนี้เอาไว้ให้ซ่อนนะครับได้ถึงสองตัวเลยทีเดียวแล้วตัวนี้จะเป็นไมค์กันลมนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวสายของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณนะฮะส่วนตัวส่งสัญญาณก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่นะครับผม อันนี้ก็ซื้อแยกมานะครับในกล่องจะมีด้วยกันทั้งหมดสามอันแบบนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการ test เสียงด้วยการถอดไมค์ออกนะครับแล้วก็ฟังเสียงจาก iPhone Pro iPhone สิบสี่ Pro นะครับผมลองดู นี่นะครับเสียงจากเครื่องเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะตัวนี้
รับของแล้วครับ ขอบคุณครับ เชื่อมมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องได้ทำอะไรมาก